ทุกท่านรู้จักเมืองนี้กันไหมครับ เมืองที่มีความน่าสนใจ มีความหลากหลายวัฒนธรรม ค่านิยม วิถีชีวิต ผู้คน เมืองนี้คือปีนัง ประเทศมาเลเซีย จะมีความหลากหลายน่าสนใจยังไง ไปกับเรา Journey to Humanity การเดินทางสู่ความเป็นมนุษย์ Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า พบกับเรา Journey to Humanity ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ คนที่นี่น่ารักมากครับ ว่าแต่ผมมาถึงหาดใหญ่ทั้งที ผมยังไม่เจอไก่ทอดหาดใหญ่เลย น้อยมากๆ นี่ครับ ระหว่างทางเราก็จะพบกับวิถีชีวิตของคนที่อยู่บริเวณสถานีรถไฟ นับได้ว่ามีความหลากหลายเป็นอย่างมากเลย นี่คือสถานีบัตเตอร์เวิร์ดเราก็จะเริ่มพบเห็นทะเลกัน นี่เรามาต่อกันด้วยรถไฟฟ้าของมาเลเซียนะครับ เราก็จะเดินมุ่งหน้ากันไปเดินทางกันต่อ นี่เล่นเล่นอ่ะ มาเริ่มกันเลยที่ชุมชนคนจีนที่นี่คือกลิ่นอายความเป็นจีนตะโกนเลยครับ มาเริ่มกันที่เมนูข้าวผัดของสไตล์คุณลุงนะครับ เป็นสไตล์คนจีนที่ทำโอ้นี่แกสไตล์เป็นเราสั่งเป็นข้าวผัดหมู ถือว่าอร่อยเลยและนี่คือผัดผักบุ้งไฟแดงสไตล์คุณลุงนะครับ ถือว่าอร่อยมาก ต่ออีกกันด้วยเมนูหนึ่งผมจำชื่อเมนูไม่ได้ลกๆอะไรสักอย่าง แต่จะบอกว่าอร่อยมากแล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดสดๆ อาหารเด้งสู้ฟัน ราคาที่นี่คือย่อมเยาเท่ากับประเทศไทยเลย และนี่คือโซนของตึกราบ้านช่องที่เป็นของคนจีนโอ้นี่ครับเห็นไหมกลิ่นอายความเป็นจีนมีการเผากงตงกงเต็กกันด้วยนี่นะครับ เพราะคนจีนก็นับถือพุทธศาสนาเหมือนกับคนไทยจึงอยู่ร่วมกันได้ นะครับ มิงกะลาบาตอนนี้เราอยู่ที่จรันเบอร์มา และตรงจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือ วัดพม่าธรรมิการาม เราจะเห็นรูปปั้นของคนพม่าเป็นมองมีศิลปะพม่า เพราะที่นี่คือศูนย์รวมของคนพม่าที่ย้ายอพยพเข้ามาอยู่นับร้อยปีมาแล้ว เดินทางกันต่อเพียงไม่กี่ก้าวเราจะพบกับวัดชัยมังคลาราม คือวัดไทยที่อยู่ในปีนัง ใกล้ๆกันคือวัดบุพาราม เป็นวัดไทยเช่นเดียวกัน จะพบศิลปะนี่ อันนี้ศิลปะโยนก รู้เลย import จากเมืองไทยโดยตรง เราไปมูกันต่อนะครับในข้างในก็จะมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังประดิษฐานอยู่และพุทธรูปศิลปะสิงห์1สิงห์2อะไรก็ว่าไป หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจทางวัดเราก็มาต่อกันที่พิพิธภัณฑ์ Ghost Museum หรือพิพิธภัณฑ์ผีกันนะครับ นี่ก็จะรวบรวมผีของมาเลเซียไว้ จุดที่น่าสังเกตของพิพิธภัณฑ์นี้นะครับคือ สังเกตได้ว่าผีส่วนใหญ่ก็อิงมาจากวิถีชีวิตของคน เช่น ปีนังกาเล ก็เอาไว้สำหรับการบังคับคน ไม่ให้คนออกไปกลางค่ำกลางคืน มันน่ากลัวมาก แต่ว่าแต่ในนี้นี่แต่ละคนก็ดูเหมือนจะไม่กลัว แต่แห่ทีก็ตกใจกันหมด มากันต่อที่unseen ตรงนี้ นี่คือสถานที่ที่ผมชอบที่สุด ท่านเห็นไหมครับ สถาปัตยกรรมแบบนี้ ผู้คนเดินกันแบบนี้ สัญจรแบบนี้ ใช่เลยครับ เป็นที่อื่นไปไม่ได้ นอกจาก Little India ที่นี่คือให้บรรยากาศเหมือนคุณอยู่อินเดียจริงๆ 100%ทั้งวิถีชีวิตของผู้คน และบรรยากาศหลายๆด้าน คืออินเดียขนาดแท้เลย ผมชอบที่นี่มากเลยครับ ผมก็โดนตกไปหลายอย่างกับที่นี่มาก โดนทั้งของและผู้คน จะบอกว่าจริง ๆ แล้วปีนังเป็นเมืองที่พิเศษมากนะครับ คุณจะได้สัมผัสถึงความหลากหลาย ความแตกต่างที่อยู่รวมกันได้อย่างน่าอัศจรรย์ เชื่อผมนะครับ ถ้าคุณเปิดใจและลองมาเที่ยวปีนังสักครั้ง คุณจะรู้สึกดีเหมือนผม เป็นประสบการณ์ที่คุณจะไม่สามารถหาได้จากที่ไหน เพราะนี่คือปีนังมาเลเซีย แล้วเราจะนำเสนอความแตกต่างที่สามารถรวมกันได้ เพราะที่นี่คือ Journey to Humanity การเดินทางสู่ความเป็นมนุษย์ปีนังมาเลเซียครับ